สอนตัดต่อง่ายๆ คลิปที่วัยรุ่นฮิตกันใน TikTok นะคะ มาทำไปพร้อมๆกันเลย จะได้คลิปวิดีโอเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วไปเลยใช้แอป capcut ค่ะ
นี่เลยค่ะ เข้าที่แอป capcut หลังจากนั้นกดแม่แบบ นี่เลยที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ นี่เลย ปึ๊บ แล้วเราก็เพิ่มรูปไปเลยสองรูปนะคะ เอารูปนี้ดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วจากนั้นกดดูตัวอย่างค่ะ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกดส่งออกค่ะ ปึ๊บ นี่เราจะบันทึกไปยังอุปกรณ์ มีลายน้ำ capcut หรือบันทึกแชร์ไปที่ TikTok ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็สามารถแชร์คลิปวิดีโอมาใน TikTok ได้เลยแบบนี้นะคะ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ ก็กดโพสต์ได้เลย แต่ครูแต๋มไม่โพสต์นะคะ ทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า